ขอเรียกร้องไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมว่ากรุณาดำเนินการเรื่องนี้ให้เสร็จสิ้นก่อนการเลือกตั้งได้ไหมอ่ะ แล้วก็เรียกร้องว่าขอให้ทำแบบจริงๆจังๆ ครบถ้วน ไม่เอ็นเอียงไปทางข้างใดข้างหนึ่ง เมื่อวานนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพลตำรวจโทรุทธพลนวรัตน์ ออกมาเปิดเผยว่า นี่มีข้อมูลหมดแล้ว ว่ามีนักการเมืองกว่าสิบคนเป็นทั้งอดีตสสเป็นทั้งผู้สมัครสส ที่ไปเกี่ยวข้องกับพวกแก๊งสแกมเมอร์เว็บพนันออนไลน์แล้วก็ยาเสพติด เตรียมจัดหนักตามกฎหมาย เตรียมที่ว่าจอที่ว่าเนี่ย เมื่อไหร่ไม่ได้บอก ดิฉันก็เลยขอเรียกร้องว่า รีบทำ ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งได้ไหมอ่ะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยถ้าไปทำทีหลังแล้วมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา ต้องมาเลือกตั้งซ่อมเสียเงินอีกตั้งกี่พันล้านอ่ะ มัน มันไม่คุ้มถ้านั่นมีข้อมูลแล้วดำเนินการเลยค่ะเพราะจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ ก็มีการดำเนินการกับผู้สมัครที่มีหลักฐานว่าเกี่ยวเกี่ยวข้องกับทุนเทาอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะก็มีการดำเนินการกันอยู่ ซึ่งกรณีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันสืบเนื่องมาจากคุณรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อจากพรรคประชาชนได้มีการโพสต์ Facebook แล้วก็พาดพิงถึงการให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีพลตำรวจโทรุทธพลเนี่ยนะคะ ไปให้สัมภาษณ์ที่ตำรวจไซเบอร์ โดยสรุปความก็คือบอกว่าการที่รัฐมนตรียุติธรรมออกมาให้ข่าวว่ายังไม่พบนักการเมือง หรือผู้สมัครสสเข้าไปพัวพันกับสแกมเมอร์หรือเว็บพนัน เป็นการสะท้อนถึงความล้มเหลวของการบริหารราชการแผ่นดินอย่างชัดเจน แล้วก็พาดพิงไปถึงรัฐบาลนี้ว่าไร้ประสิทธิภาพอย่างสิ้นเชิงในการปกป้องไม่ให้เครือข่ายสีเทาก้าวขึ้นสู่อำนาจ ทีนี้ทางรัฐมนตรีก็บอกว่าอู้ไปเห็นคำ แบบนี้ของคุณรังสิมันต์โรมแล้วเนี่ยยอมไม่ได้ มันเหมือนกับว่าแปลว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยไม่จริง แล้วท่านก็ชี้แจงบอกว่าวันนั้นที่ท่านได้สัมภาษณ์ไปเนี่ยจะเป็นการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนเพราะว่างานที่ไปในวันนั้นเนี่ยมันเป็นอีกงานนึง พอนักข่าวมาถามเรื่องนี้ก็เลยยังไม่ได้พูดไปอ่ะแต่ทีนี้ไหนๆก็พูดแล้วเนี่ยนะคะ ก็บอกว่า ท่านก็บอกว่าเรื่องของการสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้ได้มีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะทั้งตำรวจไซเบอร์แล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการอยู่แล้วคาดว่าเร็วๆนี้อาจจะมีการเปิดปฏิบัติการจับกุมผู้สมัครสส หรืออดีตสส ที่ไปเกี่ยวพันกับการพนันออนไลน์พร้อมกับยืนยันว่าตนมีฐานข้อมูลของนักการเมืองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้หลายราย โดยรัฐมนตรีบอกว่าสำหรับฐานข้อมูลนักการเมืองอดีตสสหรือสสที่สอบที่สืบสวนแล้วพบว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์นั้นมีประมาณสิบรายค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นทั้งผู้สมัครสส และบางส่วนก็เป็นสสปัจจุบันด้วย มีความเกี่ยวข้องทั้งเรื่องของเว็บพนันออนไลน์สแกมเมอร์โดยการสืบสวนเชิงลึกดังกล่าวจะเป็นการบูรณาการข้อมูลทั้งตำรวจไซเบอร์สตช.และก็ ดี เอส ไอ ที่จะทำงานร่วมกันให้มีความคืบหน้าต่อสาธารณชน นี่แหละงั้นจึงวิงวอนให้ท่านและหน่วยงานในสังกัด รีบดำเนินการโดยด่วน นะคะเพราะมันมีผู้สมัครด้วยอ่ะ มันมีผู้สมัครสสด้วย มันมีสสปัจจุบันด้วย เพราะถ้ามันทำอะไรที่มันแบบ ช้าไปมากกว่านี้แล้วเนี่ย อันเนี้ยมันก็จะก่อให้เกิดความ เปิดปัญหาตามมาเกิดปัญหาตามมาได้ ในเนี้ยพูดเรื่องนี้แล้วเนี่ยขอดูความคืบหน้าอีกนิดนึงก็แล้วกันนะคะ กับเรื่องของคดีเอ่อเครื่องสแกนม่านตาเพื่อแลกเหรียญดิจิทัลอะค่ะ ซึ่งมีประชาชนที่ มองไม่ได้เห็นถึงผลกระทบแล้วก็บอกว่าเอ้าแค่ไปสแกนม่านตาแล้วก็ได้ตังค์เนี่ยนะคะถึงมันจะเป็นตังทางดิจิทัลเนี่ยเขาก็มองว่าเอาไปทำอะไรได้หลายอย่าง แล้วก็ปรากฏว่ามีประชาชนไป สแกนม่านตาแล้วทั้งหมดเนี่ยหนึ่งล้านสองแสนคน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะเขาก็มีความคืบหน้าในการตรวจสอบว่าตกลงแล้วเนี่ยมันมีความไปเกี่ยวข้องเชื่อมโยงอะไรกับไอ้เรื่องเทาๆหรือเปล่าซึ่งกรณีนี้รัฐมนตรีชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีกระทรวง ดี อี นะคะ ก็เปิดเผยถึงประเด็นนี้แล้วก็หยิบประเด็นเนี่ยมันมีที่มาเรื่องของการนำเอาภาพการเซ็น เอ็ม โอ ยู ระหว่างกระทรวง ดี อี กับบริษัท Prime Opportunity Fund วี ซี ซี จากประเทศสิงคโปร์ โดยมีอดีตรัฐมนตรีมีนักการเมืองมาร่วมเป็นสักขีพยานด้วย โดยความคืบหน้าของคดีนี้เนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวก็ได้รับรายงานความเคลื่อนไหวว่าหลังจากการดำเนินการตรวจสอบรวบรวมหลักฐานเอกสารต่างๆแล้วก็สอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยเครื่องสแกนม่านตาแลกเหรียญดิจิทัลนั้นยังไม่ได้ถูกรับรองจากกลต.นะคะว่าผิดกฎหมายตามพรก.การประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลหรือไม่ เนื่องด้วยในปี หกเจ็ด นับตั้งแต่มีการติดตั้งเครื่องสแกนม่านตามีคนไทยกว่า หนึ่งล้านสองแสน คนไปเข้ารับบริการสแกนม่านตารับเหรียญดิจิทัลไปแล้วโดยที่ไม่รู้แน่ชัดว่าข้อมูลอัตลักษณ์ม่านตาของคุณเนี่ยจะเอาไปใช้อย่างไรบ้างถึงแม้ว่าสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ได้ยืนยันกับ ดี เอส ไอ แล้วว่าม่านตาถือเป็นข้อมูลชีวภาพที่มีความปลอดภัยสูงแล้วก็เทียบเท่ากับ ดี เอ็น เอ จึงเป็นข้อกังวลว่าเครื่องสแกนม่านตาอาจจะมีการจัดเก็บบันทึกข้อมูลส่วนบุคคลของคนไทยไว้ในระบบที่จัดทำไว้ก่อนถ่ายโอนข้อมูลเหล่านี้สู่ฐานระบบออนไลน์แล้วมันอาจจะเอาไปทำงานต่ออาจจะเอาไปทำงานต่อในทางมิชอบเช่นเอาไปสร้างบัญชีม้าหรืออาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้นะคะ คือเรายังอาจจะรู้ไม่เท่าทันน่ะแต่ตอนนั้นเรามองแค่ว่าก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเอาไปแต่ว่ามันมีโอกาสที่อาจจะเอาไปใช้ประโยชน์ในอนาคตได้ทีนี้ ในรายงานของ ดี เอส ไอ ก็บอกว่าหลังจากที่มีการสอบปากคำพยานเบื้องต้นแล้วนะคะ คณะพนักงานสอบสวนของ ดี เอส ไอ จึงได้มีมติในที่ประชุมรวบรวมเอกสารหลักฐานขอศาลออกหมายค้น ในพื้นที่เป้าหมาย ห้า จุดด้วยกันค่ะประกอบไปด้วยบริษัทที่เกี่ยวข้อง สี่ บริษัทในกรุงเทพ แล้วก็บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่พระรามสองซึ่งเป็นบ้านของนายโอภาสกรรมการบริษัท ซึ่งการเข้าตรวจค้นในครั้งนี้ ดี เอส ไอ ก็พบว่ามีเหตุสงสัยว่าบริษัทที่เข้าตรวจสอบนั้นเป็นสถานที่ที่เชื่อว่าใช้ในการตระเตรียมการกระทำความผิดหรือสถานที่ที่ใช้ในการเก็บรักษาข้อมูลม่านตาของบุคคลที่เป็นข้อมูลชีวภาพอุปกรณ์ที่ใช้ในการสแกนม่านตาอุปกรณ์ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลการสแกนม่านตาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ข้อมูลด้านการเงินก็เก็บเอาไว้ที่นี่นะคะก็จะมีการเก็บรวบรวมข้อมูลหลักฐานต่างๆแล้วก็สอบปากคำเจ้าหน้าที่ภายในบริษัทที่เกี่ยวข้องแล้วก็จะขยายผลพิจารณาดำเนินคดีหากพบการกระทำความผิดต่อไปแล้วก็เมื่อวานก็มีข่าวว่า ดี เอส ไอ ก็เตรียมที่จะเชิญร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากับคุณนิรมนภิญโญสินวัฒน์ ไปให้ปากคำในฐานะพยานในสัปดาห์หน้าด้วยนะคะเพราะว่า มีภาพที่ไปร่วมงาน เอ็ม โอ ยู ไอ้สแกนม่านตาแลกเหรียญดิจิทัลเนี้ยเขาก็จะเชิญไปเพื่อที่จะเชิญไปเป็นพยานให้ข้อมูลนะคะว่าที่มาที่ไปอะไรมันเป็นยังไงบ้างเนี่ยนะคะก็นี้ก็เป็นความคืบหน้านะคะในเรื่องนี้นั่นแหละ รีบทำ เราจะได้จัดการกับไอ้สิ่งที่มันไม่ดีเรื่องทุนเทาเรื่องอะไรเนี่ยให้มันอย่างน้อยก็กวาดมันออกไปบ้างนะคะอย่าให้ เครือข่ายสีเทาเข้ามาขึ้นสู่อำนาจทางการเมืองหรือแม้แต่เข้ามามีส่วนในการบริหารประเทศเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย แย่แน่ๆสำหรับประเทศไทย ต้องช่วยกันนะคะทำงานเจ้าหน้าที่ก็ทำงานให้ได้อย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้และโปร่งใสที่สุดด้วยนะคะ